สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร โอเค สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะสื่อสารกับคุณ อยากบอกคุณนะคะ มาดูกันนะ Nine of Ariel โอเค ความฝันของคุณเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณปรารถนา มันจะถูกเติมเต็ม ความพยายามของคุณ การทำงานหนัก การทุ่มเทของคุณ มันจะไม่สูญเปล่า ถ้าคุณทุ่มเทกับสิ่งไหน กับเรื่องอะไรอยู่ คุณจะประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้น เห็นสายรุ้งไหม สายรุ้งเป็นสัญลักษณ์ ของความสุข ความสมหวังนะคะ Nine of Ariel 9เหรียญ ชีวิตของคุณดีอยู่แล้ว ตอนนี้นะคะ ชีวิตดีอยู่แล้ว Four of Ariel ไพ่เหรียญออกมาเยอะเนาะ ไพ่เหรียญ อ่ะ ดาบก็มา คุณมีเรื่องกังวลใจอะไรอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องคิดมากนะคะ เดี๋ยวจะป่วย พยายามขจัดความเครียด ขจัดความกังวล อย่าคิดมาก เดี๋ยวนอนไม่หลับ นอนไม่หลับแล้วก็พักผ่อนน้อย แล้วก็จะป่วยนะ เดี๋ยวจะปวดหัว อะไรอย่างนี้ด้วย พยายามปล่อยวางนะคะ แล้วก็พยายามคิดในสิ่งที่ดี พยายามคิดถึงสิ่งที่ดีๆในชีวิตของคุณที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ แล้วก็ขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่ ไม่ว่ามันจะมีมากมีน้อย ให้รู้จักขอบคุณกับสิ่งที่มีอยู่ ชื่นชม ยินดีที่จะรับสิ่งเหล่านี้ วันนี้คุณอาจจะยังได้น้อย แต่เมื่อคุณรู้สึกดี รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่คุณได้รับเนี่ย วันข้างหน้าคุณจะได้รับมากกว่าเดิม แล้วก็ ถ้าคุณรู้จักให้ ถ้าคุณเป็นผู้ให้คนอื่น วันหนึ่งคุณจะได้รับ จงรู้จักให้ ให้โดยที่ไม่ต้องหวังผล ให้ด้วยความรู้สึกดี แต่ถ้าคุณไปให้ด้วยความคิดที่ว่าฉันจะต้องได้อะไรตอบแทนอย่างเงี้ย อันนั้นไม่เอา อันนั้นไม่ได้ แต่ถ้าสมมุติว่า คุณช่วยเหลือคนอื่น คุณทำดีกับคนอื่น คุณให้อะไรก็ได้อะค่ะ ไม่จำเป็นต้องให้เป็นสิ่งของหรือว่าเงินทองนะ ให้ความช่วยเหลือ ให้ความรู้ ให้ความรู้สึกดีๆ ก็ได้ วันหนึ่งคุณจะได้รับกลับมา แล้วก็ ช่วงนี้ <laughs> ให้ ประหยัดนิดนึง ให้ ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ เก็บเงินบ้าง บางคน หรือหลายๆคนมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนใหม่ นะคะ อาจจะมาในรูปแบบของการทำงาน การดีลงาน การติดต่องาน เป็น partnership อะไรแบบนี้ก็ได้ ที่จะแบบ เป็นสมมุติทำค้าขายอย่างเงี้ย ก็จะไปเจอคู่ค้าที่ดี อาจจะเป็นคู่ค้ากันแบบยาวๆ support กันและกันอะไรอย่างนี้ได้ หรือว่าอาจจะเจอเพื่อนใหม่มิตรภาพดีๆ ที่จะเข้ามานะคะ คนที่มีความคิดมี ไอเดีย หรือทัศนวิสัยอะไรที่คล้ายๆกันกับคุณที่คุยกันแล้วถูกคอที่ไปในทิศทางเดียวกัน หรือบางคนอาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนที่เป็นเพื่อนอยู่แล้วอย่างเงี้ย เข้ามาช่วยเหลือคุณในบางเรื่องก็ได้ เวลาที่ถ้าคุณมีปัญหา เขาอาจจะเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ บางคนมีโอกาสได้เจอเพื่อนเก่าค่ะ เพื่อนเก่าสมัยเด็ก เพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว อาจจะเป็นสนิท อาจจะเคยสนิท หรือไม่สนิทก็ได้ แต่แบบรู้จักกันแค่ผิวเผินอะไรอย่างเงี้ย แล้วมีโอกาสได้วนมาเจอกันอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้อาจจะกลับมาสนิทกันก็ได้ อาจจะมีการช่วยเหลือ มีการ support อะไรกันและกัน หรือเป็นความสัมพันธ์เก่าๆ คนรักเก่าแฟนเก่า มีโอกาสที่จะ ติดต่อ หรือว่าเดินทางมาหามาเจอ หรืออาจจะเจอกันโดยบังเอิญก็ได้จากการเดินทาง เจอกันจากที่ไกลๆ ถ้าคุณไม่เป็นฝ่ายเดินทางไป ที่ไหนไกลๆสักที่หนึ่ง คือมันมีสองกรณีอย่างนี้นะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินทางไปที่ไหนจากที่หนึ่งเป็นที่ไกลๆอะค่ะ แล้วก็ไปเจอกับ คนคนนี้ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเป็นแฟนเก่า เป็นคนคุยเก่าของคุณก็ได้ หรือ คนคนนั้นน่ะ เขาอาจจะมาจากที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันห่างไกลจากที่คุณอยู่ในตอนเนี้ย เขามา ที่ที่คุณอยู่ แล้วก็มาเจอคุณ มันมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยว แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าตอนนี้นะ ถ้าคุณมี plan อะไรอยู่ในหัวค่ะ มันถึงเวลาที่จะ เริ่มลงมือได้แล้วนะ ถ้าคุณ plan มาดีแล้วอะ วางแผนเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าอยากทำอะไร เริ่มลงมือทำได้แล้ว แต่ถ้า คุณยังไม่ได้วางแผนเลย แค่คิดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มวางแผนได้แล้ว คือเริ่มทำอะไรสักอย่างได้แล้ว มันควรจะเป็น next step ของคุณได้แล้ว ไม่ควรหยุดอยู่กับที่ Justice โอเค คุณจะได้รับความยุติธรรม อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกอะว่า ถ้าคุณคิดดีทำดี คุณรู้จักให้คนอื่น วันหนึ่งคุณจะได้รับกลับมา มันเป็นเรื่องของ ความยุติธรรม เมื่อคุณให้ คุณก็จะได้รับ แล้วถ้าคุณทำดี คุณก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมาเหมือนกัน ถ้าใครกำลังขึ้นลงขึ้นศาล มีเรื่องอะไร ถ้าคุณเนี่ย ไม่ได้ทำผิดจริงๆ คุณก็จะได้รับความยุติธรรม นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนั้น มันขึ้นอยู่กับว่าคุณทำผิดหรือไม่ได้ทำผิดด้วยนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะชนะเสมอไปนะ คือถ้าคุณผิด ผลการตัดสินออกมาก็คือจะยุติธรรมอะค่ะ ถ้าคุณผิดจริงคุณก็ต้องรับโทษ แต่ถ้าคุณไม่ผิด คุณก็จะชนะแบบนี้เลย จะไม่มีการแบบเล่นนอกเล่นใน เล่นเส้นเล่นสายอะไร คือถ้าคุณสมมุติว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นคนผิด แต่อีกฝ่ายหนึ่งมีเส้นสายอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะได้รับความยุติธรรม หรือกรณีที่ถ้าเมื่อก่อนถ้าเป็นในเรื่องของความรักอะ เมื่อมันมีพูดถึงคนรักเก่าเนาะถ้าคนรักเก่ากลับมาก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายทุ่มเทเป็นฝ่ายให้เขาเขาไม่เคยให้คุณครั้งนี้เขากลับมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายให้คุณบ้างก็ได้ ให้ความยุติธรรมกับคุณก่อนหน้านี้เขาเคยเอาเปรียบคุณหรือเปล่าก่อนหน้านี้เขาเคยทำให้คุณเสียใจหรือเปล่าหรือทำอะไรไม่ดีไว้กับคุณหรือเปล่ากลับมาครั้งนี้เนี่ย เขาก็เหมือนจะมาชดใช้ให้นะคะ สามถ้วย Three of Raphael นะคะนี่ไง ค่อนข้างเด่นในเรื่องของมิตรภาพเพื่อนฝูง นะคะ เนี่ยแหละคือถ้าไม่เจอแฟนเก่าก็อาจจะเป็นเพื่อนเก่าได้ แล้วก็ เร็วๆนี้คุณอาจจะมีปาร์ตี้หรือมี งานรื่นเริงสังสรรค์อาจจะเป็นการรวมตัวพบปะเพื่อนเก่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ดูเหมือนจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะ ที่จะทำให้คุณมีความสุขยิ้มได้สดใสร่าเริงนะคะ ทำให้คุณรู้สึก enjoy บางคนก็อย่างที่บอกมีโอกาสได้เจอเพื่อน ได้เจอเพื่อนฝูงได้เจอเพื่อนเก่าๆ แล้วทำให้คุณรู้สึกดีมีความสุขก็ได้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นงานเลี้ยงรุ่นไหมแบบ มีปาร์ตี้มีสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ได้กลับไปเจอเพื่อนเก่าด้วย แล้วหนึ่งในนั้นน่ะอาจจะกลายเป็น partnership ของคุณก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาช่วย support หรืออะไรของคุณก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยหรืออยู่ๆไปเจอกันจากคนที่ไม่เคยสนิทกันเลยไปเจอกันคุยกันถูกคอ การมาเป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิทกันอะไรแบบนี้ก็มี โอเคประมาณนี้แหละนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารกับคุณอยากจะบอกกับคุณก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ